ณขอบป่าแห่งหนึ่ง ทางตะวันตกเฉียงออกของดงพญาเย็น มีพระราชวังหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีนามว่าพระราชวังบอน ปกครองโดยเจ้าชายที่มีชื่อว่าเดี่ยวหลับ ในช่วงกลางเดือนมีนาของทุกๆปี เจ้าชายจะเสด็จขึ้นมาที่เขาใหญ่เป็นประจำ ก็คือรอบเขานั่นเอง กว่าจะเดินทางมาถึงเขาใหญ่ เจ้าชายเดินทางไกลหลายร้อยลี้ ซึ่งทำให้น้ำตาลตกน้ำหนักลด เจ้าชายก็เลยเดินมาพังตู้ปันสุข หวังจะแบกใส่หลังกลับที่วังบอนไปด้วย เดินทางมาหลายร้อยลี้ โมโหหิวตาลายนิดหน่อย
ใจเย็น
ก็เป็นวีรกรรมความมันความฮาความน่ารักความดื้อตาใสของพี่เดี่ยวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ย้ำเพื่อความคิดถึง ฝากกดติดตามเพจน้อยๆช่องน้อยๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ติดตามคนอื่นคุณจะได้สาระ ติดตามคนตื่นช้างคุณจะได้สาหร่ายแน่นอน สำหรับ
ไม้ลูกชิ้น
ถุงที่พี่เดี่ยวกินเข้าไปก็สามารถขับออกมาได้อยู่นะครับ ถุงบางๆขนาดนี้สามารถขับออกมาได้อยู่ แต่ก็ไม่สมควรจะกิน วันนั้นกำลังจะไปดึงขยะมาไว้ที่ท้ายรถ แต่มีคนบอกว่าขยะเอาออกมาหมดแล้ว ปะโถ